สวัสดีจ้า Hello my friends สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ได้อะไรจ้าได้อะไร นี่จ้าข้าวเหนียวมะม่วงจ้า เห็นชัดไหมจ้า ไปตามข้าวเหนียวมะม่วงมานะจ้าตามเทรนนะคะกำลังดังเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวแบบ มะม่วงก็น่ากินมากข้าวเหนียวแบบเสร็จใหม่ ๆ เลยจ้า ทุเรียน ทุเรียนลูกนี้จ้ะ สามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยจ้ะทุกคน โลละร้อยแปดสิบเนาะกินพอหอมปากหอมคอ เอาเชิญจ้า <laughs> มีคนรอชิมอยู่เชิญจ้ามะม่วงสองลูกพี่น้อง โอ้โห กินให้จุใจเนาะวันนี้เนาะ เอาเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอ้โห มาเด้อจ้าเด้อ อันนี้ทำสวยงามจะกล้ากินไหมคุณลูกคุณแม่จะกล้ากินไหมจ้าโอ้โห ดู พี่น้องพี่น้อง มาจ้ะมีน้ำกะทิด้วยเด้อจ้า น้ำกะทิด้วยเด้อจ้า กะทิอร่อยอร่อยเนาะวันนี้เนาะ เอาทำไมเราไม่ได้เปิดแอร์เนาะก็เลยเชิงร้อนเนาะ พัดลมก็ <laughs> พัดลมก็ไม่เปิดแอร์ก็ไม่เปิด โอ้ยพัดลมหมุนอยู่ โอเคมาจ้ะกินด้วยกันจ้ะทุกคน มามาเด้อข้าวเหนียวแบบครึ่งกิโลจ้ะกินให้สะใจเลยข้าวเหนียวครึ่งกิโล เจ็ดสิบบาทพี่น้องจ๋าวันนี้ยอมอ้วนเนาะจ้ะเนาะ ยอมอ้วนจ้ะตามเทรนจ้ะโอ้โหดูแล้ว อยากจะจ้วงข้าวเหนียวไปเลยจ้ะตอนที่ชมอยู่เนาะ เนาะนักร้องดังของเนาะจ้ะเนาะของไทยเนาะ มามาจ้ะ เอานี่จ้ะมะม่วงเนาะ เราจะกินอันนี้ก่อนจ้ะทุกคน
ไม่กินอันนู้นอ่ะ
กินอันนี้ก่อนนะจ๊ะอันนั้นเดี๋ยวนะจ๊ะ เอาวางไว้สวยๆก่อนจ้า ทำสวยจนคุณแม่ก็ไม่กล้าจะกินนะจ๊ะคุณลูกเอ้ย โอ้ยพี่น้องจ๋าข้าวเหนียวมะม่วง ขายดิบขายดีจ้ะมะม่วง ข้าวเหนียวเหนียวมะม่วงขาดตลาดด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> โอ้โหนี่เราไปถึงเจ้าแรกเลยรีบเลยจ้ะครึ่งกิโลเลยจ้ะมาจ้ะ ราดกะทิลงไปเด้อจ้ะเด้อ โอเค เชิญค่ะเชิญค่ะไอรีนนิมส์ โอ้พี่น้องมามามา มาเลยจ้า อือหือชิมข้าวเหนียวก่อนอื่น อือหือ อืม
อืมอร่อย
หวานมันมากโอ้โหเจ้านี้ ทุกคนตลาดวนาศิลป์นะจ๊ะเข้าไปเลยจ้ะตรงกลางตลาดแผงผลไม้นะจ๊ะ เจ๊ก็ทำได้อร่อยมากเลย อือหือ อืม ตลาดกำลังเริ่มเปิดนะจ๊ะกำลังเริ่มวางของจ้ะ นี่จ้า ดิฉันก็ไปซื้อเป็นคนแรกเลยนะจ๊ะ <laughs> อืม
อืม
ข้าวเหนียวเนาะ หอมหวานมัน อืม อืม หมดนี่นะจ๊ะสี่ร้อยกว่าบาททุกคน ไม่แพงเลยจ้ะ ข้าวเหนียวเจ็ดสิบบาท โอ้พี่น้องจ๋าครึ่งกิโลคิดดู อืม มะม่วงก็โหลูกใหญ่หวานมาก อืม อืมหวานมัน
อืม
อร่อยเนาะอร่อยมากเลยเนาะ
ลองจับอันนั้นนะ
เอาใช้ปากกินเลยเหรอลูก <laughs> คุณแม่จะกินยังไงเนาะทีเนี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อือ ข้าวเหนียวนี่แบบ อร่อยมาก หวานมันมากเลยค่ะ อืม
อืมกินกับทุเรียนเลย ข้าวเหนียวทุเรียน
อืม มาคุณแม่กินแม่เอาภูเล็กอ่ะ
นี่ภูนี้ภูนี้ ไม่ภูนี้กินกับข้าวเหนียวอร่อย
มันก็เหมือนกันนะ
มันเละกว่า
เหรอ
มันนุ่มกว่า
อ๋ออันนี้มันนุ่มโอเค ทุกคน
อันนี้ต้อง
ทุเรียนนะจ๊ะ
ต้องกินกับข้าวเหนียว
ทุเรียนกินกับข้าวเหนียวโอ้โหวันนี้ วันนี้คุณแม่ยอมอ้วนจ้ะ วันเดียวจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ คุณลูกมาคุณแม่ยอมอ้วนนะจ๊ะ พรุ่งนี้ค่อยลดต่อจ้ะ <laughs> ทุกคน อืม
มันราดกะทิ
อ่ะพี่ละ
อ่ะบีข้าวเหนียวอ่อนบีบีไอเนี่ย
บีอย่างนี้เหรอบีบีอย่างนี้เหรอคะ
อ่านะบีหน้ากล้องสิบีหน้ากล้องสิ
ทุกคน อันนี้เราไม่ได้เอาแข็งมากนะจ๊ะเพราะว่าเราจะมากินกับข้าวเหนียวเนาะ โอ้โห
กลิ่นหอมตลบอบอวน
อืมนี่จ้ะ โอ้ทุกคนฟูใหญ่ๆ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวยัด
อืม <laughs> คนละครึ่ง อืม ไม่ต้องรอให้กะทิราดหรอกทุกคนอร่อยหอมหวานมัน อือ อร่อยมากเลย เนาะอร่อยมากเลยเนาะหอมเนาะ
อืม หวานมาก หวานเจี๊ยบ
อือหือ ทุเรียนนี่เราเลือกเองจ้ะ ว่าจะเอาลูกไหนเนาะถ้าบอกแม่ค้าว่าเอากรอบเอาอะไรเนี่ยแม่ค้าเลือกให้นะทุกคน อือ
ไม่เคยกินข้าวเหนียวทุเรียน ลองสิ
ลองเบิงลองเบิงแซ่บ แซ่บ อืม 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 เป็นจังไส
อืม อร่อยมาก
อืม
อืมแปลกเลยแต่อร่อย อืม รู้แล้วทำไมเขากินกับข้าวเหนียว
อืม
อืม
คุณแม่ลืมเอากระดาษมาคุณลูกอยู่ไหน
ดูดมือ
อืม เริ่มไหมคะ
อืม
อันนี้จะกินแบบว่าราดน้ำกะทินิดนึงจ้ะทุกคน เนาะ โหมันแบบหวานมันมากนะจ๊ะเนี่ยถูกใจมากเลยจ้า เอาลูกชายสองลูก ลูกชายสองลูก ลูกชายสองลูกจะกินทุเรียนด้วยเหรอลูก ทุกคนเอ้ย อืม
แมปแมปเรียนเรียนแล้ว ชิโร่ อะไร
ดูลูกชายสองลูกทุกคน ไหนจ้าลูกชายสองลูกจ้า <laughs> สองคนมานั่งรอ โอ้ยพี่น้องจ๋า สองคนมานั่งรอจะกินทุเรียนกับหมามีเด้อ ทุกคน โอ้โห พี่น้องป้องไป อือกินเลอะไม้เลอะมือขออภัยเด้อจ้า อันนี้ราดกะทิ อือ มันอร่อยมากเลยเนาะ มันหอมมัน หอมหวานแล้วก็มันจ้ะทุกคนนี่ ทุเรียนข้าวเหนียวจ้ะแล้วก็
ข้าวเหนียว
กะทิ
ข้าวเหนียวยังอุ่นๆอยู่เลย
อืม อืม
ละลายในปาก
อืม ขอเคี่ยวนานๆหน่อยอือหือ มันหอมมาก
อืม
กินเลยค่ะลูก
อืมมันกินเยอะเดี๋ยวร้อน
อืม โอเคเดี๋ยวคุณแม่จัดการชิ้นนี้ให้หมดนะจ๊ะ อันที่เหลือก็คุณลูกทานช่วยกันนะจ๊ะ
อืมหวานเจี๊ยบเลยทุเรียน
อืม แบบสุกพอดีเลยเนาะสุกแบบว่าแต่ถ้านานกว่านี้จะช้ากว่านี้จะเละนะ มันสุกแล้วก็มีความหอมแล้วก็มีความกรอบ หอมหวานแบบหืม
หวานเจี๊ยบ
อืม
ไหนลองราดกะทิ
อืม
อืม
อร่อยมาก
อืม
อืม
ไหนลองกัดมะม่วงซิ กัดตรงกลางเลย
ต้อง อย่างนี้เลยเหรอ
อืม ใช้ช้อนก็ได้ใช้มืออร่อยกว่า
แม่อยากได้กระดาษลูก
อืม
หยิบให้หน่อยได้ไหมคะ มาเดินไปเอาเองนะ ใช้คุณลูกเดินไปเอากระดาษนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเดี๋ยวจะหยิบมะม่วงนะจ๊ะเนาะ Dankeschön Merci beaucoup อร่อยอร่อยยอมอ้วนพี่น้องปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งนะจ๊ะไม่กินบ่อยเด้อจ้ะเด้อข้าวเหนียวมะม่วงนี่จ้ะ ให้คุณแม่ทำให้คุณแม่ยกอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
โหทุกคนดูคุณลูกเขาทำสวยงาม จนคุณแม่จะไม่กล้ากินนะจ๊ะนี่ข้างหลังเป็นเปลือกอยู่นะนี่ โอ้โห อืม อืม อืม
เออ แมวก็มากัด
เลอะแล้วพี่น้อง โห มันอร่อยมากเนาะกินแบบนี้เนาะ
อืม
อือ
เหมือนกินเยลลี่มา
อืม เอาช้อนตักมันจะกินยากเนาะอย่างนี้ดีกว่า ทุกคนนี่อย่างนี้เลยจ้ะ อืม หลุดออกไปเป็นชิ้นๆเลยเนาะ อืม โอ้ชิ้นนี้มา อิ่มเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> พี่น้องจ๋า อือหือ มันอร่อยมากเลย แล้วเราจะมีปลาเผาอีกตัวหนึ่งนะใช้มือได้ไหม
เฮ้ยไอ้อ้วน
อืม อืม
ไอ้แทะแทะเม็ดมะม่วงโชว์สิ
ใช้เม็ดมะม่วงด้วยเหรอคะ โอ้ จะได้เหรอคะ อืม อือหือ คุณลูกให้แท้เม็ดมะม่วง โอ้กินจน ได้เหงื่อนะจ๊ะ คุณลูกไม่ได้เปิดแอร์ไว้รอนะเนี่ย ทุกคนมาแบบ
ก็มันไม่ร้อนอ่ะ
โอ้โห แท้เม็ดมะม่วง อืม อืม เนื้อเยอะมาก
อืม
อืม
กินจุบจับ
อืม
มะม่วงลูกใหญ่มาก
เนื้อเยอะมาก นี่ของโปรดของคุณลุงนะเม็ดมะม่วง <coughs> โอ้ย เลอะแล้ว อืม <laughs> พี่น้อง โอ้ย เลอะ อืมต้องเลอะทั้งแสบ เนาะแทะเม็ดมะม่วง คิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กน้อยจ้ะทุกคน โอ้โห ที่บ้านเนี่ยมะม่วงเต็มสวนจ้ะ ขออีกสักแผ่นที่ลูก รู้สึกว่าสีลิปสติกเนี่ยมันจะไปกับมะม่วงหมดแล้ว โอ้โหทุกคน นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยจ้ะ มาชิมให้ดูนะจ๊ะเนาะโหอิ่มแล้วก็อร่อยมาก อย่างนี้เลยหวานมันจ้ะ ชิมตามเทรนด์เนาะจ้ะเนาะกำลังดังด้วยจ้ะทุกคน ต้องไปหามากินจ้ะ โอเควันนี้ ลาไปก่อนจ้ะ ข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้อิ่มอร่อยมาก แล้วก็ทุเรียนเนาะ ข้าวเหนียวทุเรียนเนาะเขาเรียกเนาะ น้ำกะทิ โอ้โห ยอมอ้วนจ้ะทุกคน โอเค bye bye พบกันใหม่จ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าสวัสดีจ้า bye bye เจ้าเจ้า